ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผมในคลิป Deck Profile วันนี้เราจะมาเสนอ clan ที่ 2 ที่ออกมาตั้งแต่ยุคแรกของ Vanguard ครับผมก็คือ clan Kagero นั่นเอง แต่มากับสายใหม่ในบล็อก CP14 หรือ BT14 นะครับผม แต่ตอนที่ถ่ายนี่ CP14 เพิ่งวางจำหน่ายไปได้ไม่นานนะครับผมก็ยังไม่มีพวก common มาเสริมนั่นเองก็เป็น
ก็เล่นๆกันก่อน
deck คางเงโร่สาย Dauntless นั่นเองนะครับผมก็เป็นสายที่เป็นมี limit break นั่นเองอ่ะ ก็ไม่ช้าครับผม เดี๋ยวเริ่มกันเลยเราต้องบอกอธิบายก่อนครับว่าการจัด deck ไม่ผิดไม่ถูกนะครับผม deck ตรงนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆในตอนนี้ที่สามารถเล่นได้ แต่อนาคตของออกมาก็เปลี่ยนได้ หรือว่าถ้าน้องๆไม่ชอบพอใจหรือไม่อะไรตรงไหนใน deck ก็เปลี่ยนเองได้นะครับผม ก็เริ่มด้วยตัวเริ่มครับผมเป็นคอนโลนั่นเองที่มีความสามารถคือ counter blast หนึ่งทำลายตัวมันเองแล้วก็ หาเกรดหนึ่งใน deck ขึ้นมานั่นเองครับผม ตอนนี้หลุด restrict แล้วเลยใส่ได้ครับผมมา
เสิร์ฟ PG กันยับ
trigger ครับผมก็เป็นcritical สองอันนั้นสองใบอันนั้นแล้วก็ critical อันนี้อีกสี่ใบ ก็เป็น cri หกแล้วก็ Gatling Claw ไม่แน่ใจชื่อ
Getting Claw Dragon
ใช่ Gatling Claw ไว้ยิงเกรดศูนย์เป็น draw trigger อีก สี่ใบ แล้วก็ draw trigger อีกอาร์ตหนึ่งสองใบ แล้วก็สุดท้ายเป็น heal trigger ครับผมอีกสี่ใบก็ trigger ก็จะเป็น cri หก draw หก heal สี่นั่นเองครับผมก็เป็นการเพิ่มมือเนาะเพราะ Dauntless ต้องทิ้งมือในการลุกนั่นเองครับผม ก็ไว้หาอะไรมากาดหาตัวเล่นมาเล่นด้วย ก็เกรดศูนย์มีเท่านี้ครับผม ต่อมาเกรดหนึ่งครับผมก็จะเป็นตัว boost หมื่นครับผมเมื่อมีอะไร rear guard มากกว่าใช่ไหม ถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือต่ำกว่านะครับผม ก็บวก4,000ไว้ boost van เป็น boost หมื่นนั่นเองก็สี่ใบครับผม PG สี่ใบครับผมเป็น PG ยุคแรกเลยทีเดียวเป็นฟอยล์ด้วย
คำเดียวคือจัดไว้รอเฉยๆ
ใช่ อันนี้จริงๆมันจะเป็นเปลี่ยนไปตัวอื่นก็ได้นะ แต่แล้วแต่ชอบครับผมแล้วก็ อะไรนะ
มาตรฐานครับบ้า
บาร์แล้วสุดท้ายก็จะเป็นโกโจ
โกโจ
ไว้เปลี่ยนมือนั่นเองครับผมเวลา
ใช่กันสกูเกต
การสกูเกตกันอะไรอย่างนี้ก็เมื่อ ride เป็น van ตอนแรกก็ยังใช้ได้นะ มันใช้ได้ทั้ง van ทั้ง rear เลย แบบเริ่มมามันตีไม่ได้อยู่แล้วก็ rest มันเลย ให้ทิ้งตัวได้เกรดหนึ่งก็ทั้งหมด
แต่ถ้าเราสามารถตีได้ก็ตีเถอะ
ใช่เกรดหนึ่งทั้งหมดก็8
อย่าเล่นเลย
9 10 13ใบครับผมก็ตามนี้เลย เต็มที่กับเกรดหนึ่งครับผม
เต็มตรงไหน
เต็มแล้วครับ ต่อมาเกรดสองครับผม ตัวไงแดมสี่ใบครับผม ตัวมอนเหลืองหรือวานิลาสี่ใบ
วานิลา
แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวที่ตีติด van ติดชื่อดันเลดบวก3,000ตัวตี 12นั่นเองของดันเลดนะครับผมก็อีก
สวยงามครับผมตัวนี้
สี่ใบก็ทั้งหมดเกรดสองก็เป็น12ใบครับผมเต็มเหนียวกันอีกแล้ว
เป็นตัวที่ชอบมาก
ใช่ครับผมก็เน้นการโจมตีนะครับผมการตั้งรับแบบยืนตอนยืนเกรดสองยืนหมื่นไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
เน้นตีครับตีให้หนัก
ใช่ สุดท้ายก็มาที่เกรดสามครับผมก็
กดดามให้หนัก
แน่นอนขาดไม่ได้ครับ break ride ครับผมดอนเลดครับร่างแรก และบอกแล้วครับเป็นสายดอนเลด dominate reverse ก็ต้องใส่ดอนเลด reverse ไว้ Dauntless ร่างแรกมีความสามารถ limit break คือเมื่อมันถูก ride ทับ ก็ไม่ต้องให้ van อ่ะ ใช้ skill มันลุกเป็นอย่างแรกก็คือ มันใช้อย่างถ้าสมมติเอา Overlord ร่างแรกมา ride ใส่มันอย่างเงี้ย ใช้ Overlord และตี rear และลุกอ่ะแล้วเนี่ยมันตี van มันก็ไม่สามารถลุกได้นะ ก็คือต้องเอามันใช้ skill มันก่อนนั่นเอง ก็ตีไปปุ๊บทิ้งการ์ด3ใบลุกขึ้นมาใหม่นั่นเองไม่ต้อง counter blast ไม่ต้องอะไรเลย ส่วนร่าง reverse มันมีความสามารถคือ counter blast 1ล็อกการ์ด1ใบครับผม เมื่อมันเช็คเจออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ trigger ที่เป็นเกรด1ขึ้นไป clan Kagero มันก็จะ retire rear guard เกรด1ลงไปของฝั่งตรงข้ามได้1ใบนั่นเอง แล้วก็บวก 3,000 ด้วยก็เท่ากับว่าถ้า retire 2ตัวก็บวก
6,000
6,000 ก็เท่ากับ1 trig 1 trig กว่าๆนิดๆนั่นเอง แต่ว่ามันก็
ถ้าตัวนี้ยืน cross ride อยู่แล้วก็โอเค
ใช่ใช่ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าถึงมันจะไม่ได้ยิงแต่มันเช็คได้ มันก็บวกนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน อ่ะ มาถึงวิธีการเล่นกันเลยดีกว่าไม่ช้าแล้ว อ่ะ เดี๋ยว จริงๆ ต้นเกมไม่มีอะไรครับ ก็แค่เล่นยื้อๆเกมตัดเกมอะไรเข้าไปเรื่อยๆนิดหน่อยก็เดี๋ยวขอเป็นใกล้ๆช็อต break ride เลยแล้วกัน ขอตัว 8,000 นิดนึง ขออภัยครับผม ขอ boost
แบบ full board เนาะ
ขอ full board ครับผม full board เลย โอเค full board ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ เพราะว่าจริงๆ ตัวทำเกมมันไม่ได้ใส่อะไรมาเยอะครับ มันจะกิน counter blast เยอะก็ไม่ได้ เดี๋ยวท้ายเกมเราจะไม่มีอะไรเล่นกัน ก็สมมติเป็น turn เราแล้วเรามีบอร์ดเป็นสภาพนี้เราก็ break ride ตุ้ม break ride ปุ๊บ ทีนี้ พอ skill break ride ทำงานปุ๊บเราก็ มันก็จะบวก10,000ให้ van ก่อนเลย แล้วมันจะเป็น cross ride ก็เท่ากับ
แล้วจ่ายเทคให้ตัว
เป็น 23,000ใช่อ่ะสมมุติล่ะตัวนี้ตี12เนาะก็ล็อกตัวนี้ก็ได้หรือตัวหลัง
บน
van ก็ได้ ถ้าสมมติอยากให้ van ตีแรงก็ล็อก เจ้าตัวนี้ แล้วถ้าอยากให้ตัว rear ตีแรงก็ล็อกนี่สมมุติอันนี้ในกรณีที่เราล็อกหลัง van แล้วกันเนาะ ล็อกปุ๊บ
ล็อก rear ล็อก rear
ล็อก rear ล็อกหลังล็อก rear ตัวนี้ก็เอาตัวตี12ตีไปก่อนเลยการ์ดไม่การ์ดว่าไปครับผม แล้วตัว van ตีครับผมตีครั้งแรกไม่ต้อง boost เลยก็ได้หรืออะไรก็ได้สมมุติยังไม่ boost ก่อนถ้าสมมุติเขามี rear เยอะมากกว่านั้นเนาะก็ไม่ boost
มีมือหนาๆหน่อย
ใช่23,000ครับผมโจมตีสมมุติได้เช็คได้เช็คหน่อยเร็วได้เช็คปุ๊บ เป็น ใบแรก critical ครับผมคีก็ บวกสมมติบวกพลังให้ให้ข้างหมดเลยใบที่2ปุ๊บ ได้เกรด2ครับผมทำลาย rear guard เขา1ใบแล้ว van บวก 3,000 ไปด้วยนั่นเอง
ใช่แต่ถ้ามันจบอยู่แค่จบการต่อสู้นะไม่ใช่จบ turn
ใช่มันจบการต่อสู้นะไม่จบ turn ก็ สมมติอันนี้เอาขึ้นมือแล้วเสร็จปุ๊บพอมันโจมตีเสร็จเราก็ ทิ้
ทิ้ง3ใบ
งการ์ด3ใบสมมติเราทิ้ง3ใบนี้ Kagero หมดนะปุ๊บลง drop zone ตัวนี้ลุกขึ้นมาใหม่ครับผม โจมตีใหม่ครั้งหนึ่งสมมติครั้งนี้ rear guard น้อยกว่าแล้วน้อยมี2ใบหรือต่ำกว่าแล้ว ก็ โจมตีไปใหม่ปุ๊บอันนี้ก็จะกลายเป็น2-3บวกเป็น 33,000นั่นเอง สมมุติเราเช็คมาปุ๊บ อันแรกอ้าวไม่ใช่อีกยิงอีกเขามีตัวให้เรายิงยิงปุ๊บบวก 3,000 แน่นอน
ถ้าคราวนี้เราไม่มี
เขาปุ๊บ มีอีก มีแต่ไม่ใช่ trigger อีกก็ยิงอีกใบหนึ่งหรือเขาไม่มีให้ยิงก็บวกอีก 3,000 นั่นเองใครถ้าเขาขอ trig หนึ่งก็เข้าแน่นอนครับผมและเมื่อกี้เราได้มา1 trig สุดท้ายก็จะปิดด้วยพลัง 23,000 ข้างนี้กับอีก2คีนั่นเองก็เท่ากับว่ามันเสียการ์ด3ใบเพื่อลุกแต่ว่ามันก็เช็คได้4ได้นั่นเองครับผมถ้าได้ดอก็ถือว่าคุ้ม
คือแนวการเล่นไม่มีอะไรยากครับผมกดดันตัดเกมแค่นั้นเอง
ใช่ครับ แต่ว่าถามว่ามันจะตัดเกมเท่าเมื่อก่อนไหมมันก็ ตัดเกมเรียกได้ว่าโหดครับแต่จะโหดไม่เท่ามังกรผนึกเนาะ
ใช่
มังกรผนึกป่าเถื่อนไปนิดนึง
เพราะมังกรผนึกเขายิงได้ทุกเกต
ใช่ครับอันนั้นยิงได้ทุกเกรดอันนั้นมันจะมีตัวแบบ
เน้นเกตสอง
draw trigger มันจะยิงได้แก่เกรด0อย่างเงี้ยหรือถ้าเราจะมาใส่กิมนาร่าใน deck อ่ะมันก็จะยิงได้แก่เกรด 1มันต้องใส่
ใช่ ซึ่งเกตหนึ่งใช้ตัวนี้ทำลายได้ก็เลยไม่ได้ใส่
ใช่มันก็เลยไม่ใส่กิมนาร่าก็มันต้องเสียแนวโจมตีไปหนึ่งตัวจากการใช้ skill ของพวก reverse อย่างนี้ด้วย ก็ counter blast มันก็ต้องใช้เรื่อยๆด้วยครับผม ก็เลยไม่ใส่พวกที่กิน blast เยอะๆมานั่นเอง
ใส่แต่ตัวไงเนี่ย
ใช่ ก็ประมาณนี้ครับผมกับ deck คังเงโร่สายนี้จริงๆเล่นง่ายครับเล่นง่ายก็พอกับ DN เลย DN เมื่อก่อนก็ meta มากก็เนื่องจากโดน restrict ไว้ใช่อันนี้เล่นง่ายจริงๆลุกได้แต่ว่าช็อตลุกมันจะมีแค่ครั้งเดียวทั้งเกมไง
ดีเอ็นยังเล่นยากกว่าสายนี้อีก
ก็เรียกได้ว่า
แต่ตัดเกมโหด
ตัดเกมโหดกัดเกมโหดมากบวกเกมขอหนึ่งทีก็โดนเกือบ 100% น่ะ
นี่ยังไงก็ร้อย
ใช่ยังไงก็ 100%
อุ้ยขอสองทิกยังไอ้นี่เลย
ใช่
เกตอะไรก็ได้ไปหนึ่ง
ใช่
ทิกหนึ่งทิกจบเข้า
ก็เป็นไปตามนี้ครับผมก็จบไปแล้วผมกับคางเอโร่สาย Dauntless Reverse นั่นเองง่ายๆแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบก็กดไลค์ผมติดตามแล้วก็กด Subscribe และฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand เราจะมีคลิป deck profile มาลงให้เป็นประจำครับผมก็ทุกวันจันทร์และวันศุกร์เหมือนเดิมเดี๋ยวมีของใหม่หรืออะไรเราจะมาลงให้ครับผมแต่บางทีอาจจะเป็นสายแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าบางก็เล่นไปเล่นมาก็ไม่รู้จะเอาสายอะไรมา ลงให้ดูเหมือนกันเพราะว่า มันของบางทีในช่วงเวลาที่ของยังไม่ออกเราต้องลงเรื่อยๆครับผมยังไงจะพยายามหา deck
หรืออาจจะจับพัดจับปูมาชนกันใหม่
พยายามหา
ก็ได้
deck ที่มันเก่งจริงๆมาลงให้ทุกคนดูกันแน่นอนครับผม ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามอย่างที่บอกไปชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe เหมือนเดิมแล้วก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้นหน้าครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เพจเราอย่างเป็นทางการวันนี้ไปแล้วครับผมเจอใหม่ทุกวันจันทร์และวันศุกร์ครับผมสวัสดีครับ